รัวๆเลยพี่ดูดิ
เราเปิด5อันปะ
นะห้านะ เนี่ยเขียวโหห้าอันโคตรโห
อุ้ยเหี้ยเขียวรัว
เหี้ยอะไรวะ ผีพายเหี้ยผีพาย พ่อมึงตาย
เอาห้าอีกอันอีกอ่ะ <laughs> เอาห้าอีกวะ
ไอ้ยฟ้าฟ้าฟ้า
ไม่เอาหรอ ไม่จะปีกว่ะเอ้ยสวยว่ะได้อยู่ได้อยู่
ไปโอเคโอเค
ดูโอเคอยู่ถ้าปีก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวลืมอันนี้มันเนี่ยอันนี้มัน
5 อัน ได้ออฟ ไม่เอาซื้อตัวละครออฟหน่อยเหรอ
ตัวอะไรพี่ตัวอะไร
ออฟไงที่เองบอกอยากได้ไงไอตัวนั่นน่ะ เด็กแว้นน่ะ
อืม
มันชื่ออ๋อง
อ๋อพวกเนี้ย
อ๋อง
แต่มันไม่มีเงินนี่แล้วได้บีพี่เที่ยวหนุมานอ่ะมันไม่มีแล้ว
ไป เปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อจะดู เปิดต่อเปิดต่อ
1,800 1,800ก็300อ่ะ300โดนไปอีก300
คือตอนเนี้ยว่างไอ้เหี้ย <laughs> นั่งเปิดหม้อละมกเล่นเนี่ย
เออ ไอ้เหี้ยอะไรครับอะตอนนี้ เอ้ยไม่ไหวไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ทองออกยากจริงนะ1%อ่ะ อันนี้เปิดร้อย
นี่เติ มไป 3,000 ยังไง
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ครั้งแรกไม่ได้อัดคลิปเนี่ยอัดครั้งที่สอง อัดลืมอัดไง
มัน หมดอารมณ์เลยเอ้ย ไอ้เหี้ยเปิดเลย อ๋อเจ็ดแม่เอ้ยแปดอันเออแปดอันก็ดีนะเว้ย
อาโมเลส 82 อันแล้วเนี่ยตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
<laughs> สติกเกอร์
เนี่ย คนละ โคตรไร้สาระเลยเฮีย
โอเค
เอามาทำพ่อมึง <laughs> ไอ้เหี้ยตะกินเหี้ยอะไรไม่รู้พี่ผมไม่ไหวละ อ๋อ เดี๋ยวได้จบกันตรงนี้แน่เดี๋ยว นี่ไปนี่เออ ไปมา
ลองซูมแบบไม่ต้องกดเลขดิ ให้มันสุ่ม5น่ะโอ้ไอ้เหี้ยเกลือล้วนเลย
โอ้โห อ๋อ เค็มจัดอะบอกเลยเค็มจัดอะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกดตัวเลขเอาไม่ทัน
อ๋อ
ได้เกลือแล้วอ่ะ
เจอห้องแล้วอะ ยกเลิกยกเลิก
เจอแล้ว
เล่นก่อนก็ได้เล่นก่อนก็ได้แต่เราจะเล่นไม่เป็นไงประเด็น
เติม 3,000 กูไหม
3,000เนาะ
เติมนี่คือซื้อแพ็คที่มันไอ้นี่ป่ะ65ป่ะ
ใช่ใช่2 อัน
3,000ใช่ไหม
ใช่ใช่